ยายก็สิมาถ่ายรอบบ้านรอบซองว่ามีอีหยังแหน่ ฝนก็กำลังเริ่มลงเม็ดพี่น้อง ต้นบักเพกากำลังพุ่นลูกย้อยอยู่ หลังจากต่อยไปแจกคนกิน ยายก็สิถ่ายรอบบ้านรอบช่องให้เบิ่ง ฝนกำลังสิตกแล้วพี่น้อง มืดตึบ ดอกคูณอยู่หน้าบ้านสวยงาม ออกดอกบานสะพรั่งอีกแล้ว บ่ทันได้แม่นยามสงกรานต์เพิ่นก็ออกเนาะพี่น้องเอ้ยนี่ เพราะว่ามันอยู่ใกล้น้ำเด้ ยายก็สิหันมาหาฮั้วหาสวน ฝนมืดไปแล้วพี่น้องพุ่น ถ่ายตากฝน ยายก็สิพามาเลาะเบิ่งพริกของยายจ้ะ ได้ขากล้องใหม่แล้วยายก็สิหมั่นถ่ายในติ <laughs> เพิ่น โอ้ย คักขนาดเลยพริกพี่น้องเอ๋ย ลูกเต็มเลย แต่ว่าในกล้องสิแจ้งบ่บุ คักขนาด คักขนาด ไว้หามุมกัน ลองขากล้องใหม่พี่น้องจ้า บู๊